สวัสดีครับ วันนี้ช่องนวลัยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาเปิดนะครับลุ้นนะฮะ รายการแถมยกลังนะครับ รุ่น เลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับ อันนี้ก็เป็นลังนะลังที่ผมได้มาใหม่ นะครับ ก็มาเปิดลุ้นกันก่อนนะฮะว่าเป็น เนื้ออะไรนะครับ เห็นบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะ แต่ไม่รู้ลายอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวทำการลุ้นพร้อมกันเลย แต่ในลังเนี้ย มีอยู่2เหรียญนะครับ เดี๋ยวทำการลุ้นเลยดีกว่า รายการแจกยกลังสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ หลวงพ่อได้ตรัสไว้นะฮะวันที่ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ทางทีมงานก็ได้ฟังกันหลายคนเลยบอกว่าหลวงพ่อจับเหรียญก็บอกว่ารุ่นนี้นะฮะแรงแน่ๆนะครับ อันนี้ท่านกล่าวเองเลยนะฮะ อันนี้ท่านกล่าวเองในวันพิธีปลุกเสกเลยนะครับ แกบอกว่ารุ่นนี้แรงแน่ๆก็ยัง ใครยังไม่มีก็ต้องโอ้ย อันนี้กล่องแบบแถมนะ กล่องแถมสวยมากครับผม กล่องแถมสวยมาก โอ้โหดูด้านหน้าเนี่ยเลื่อนยศเลื่อนบารมี รอคอยมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันนะฮะโอ้โหยาวนานที่สุดเลยนะครับแก้บล็อกกันเยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวมาทำการลุ้นเลย นี่ อันนี้คุยพื้นนะฮะอันนี้ผมได้ทองแดงนะครับ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ โอ้โหเดี๋ยวแกะยาก ทองแดงหน้ากากทองทิพย์ โอเค มาในเนี่ยมันมีโฟมที่ผมมีแบบฟองน้ำกัน จมูกนะฮะโอ้โหสวยงามมากอันนี้เหรียญแรกเลยนะฮะ เหมือนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับรุ่น เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปี59นะครับที่ แรงไม่หยุดนะฮะดูนะครับเหมือนกันเดี้ยเลยนะฮะ ไก่แจ้คู่นะครับบริเวณนี้นะฮะ เหมือนกันเลยนะฮะใครที่ยังไม่มีก็รีบหา โดยด่วนนะฮะ ดูนะ ตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมลุ้นตัวเลขก่อน ตัวเลขนะครับ นี่เลยได้ละเจอละ538นะครับผมได้538เนี่ยด้านหลังเป็นเหรียญพัดยศนะฮะสวยมากๆแล้วก็ตอกพัดยศตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะ นี่ตอกพัดยศอีกนะฮะสวยมากเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากโอ้โหสุดๆแล้ว คุ้มรอบนี้คุ้มมากนะครับที่ผมจองไว้นะฮะ หลายลังนะครับ โอ้โหโอเคเลยอันนี้คุยพื้นแบบสวยๆกันไป ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นน่ะที่ผมคิดว่านะในอนาคตก็มีการเล่นหากันแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลื่อนรุ่นแรกที่เขาว่ากันนะครับ อันนี้เลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ อีกหนึ่งกล่องนะครับเปิด นี่ผมก็ทำคลิปไปก่อนเพราะว่าการแถมยกลังอ่ะจริงๆเขาจะต้องมีเนื้อเงินนะฮะ ก็ต้องทำคลิปไว้นะฮะ เหรียญที่2นะครับ โอเค นี่ตรงปกนะครับตรงปก นี่เป็นเนื้อเงินนะครับผมลงยาจีวรนะฮะลงยาธงชาติโอ้โห คือใครไม่มีก็บอกเลยว่าพลาดจริงๆนะครับนี่ เนื้อเงิน เดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบหลวงพ่อรวยให้ดูนะฮะว่าเหมือนกันแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดนะฮะ เป็นเลื่อนรุ่นแรกนะครับ โอ้ยรายละเอียดดีมากๆขนาดซูมยังสวยขนาดนี้นะครับโอเคลุ้นตัวเลขนะครับ โอเค306นะครับนี่บริเวณนี้306นะครับ เขามีตอกตัวนี้ตอก โอ้โหตอกก็สวยด้วยนะ เนี่ยฮะตอกพัดยศอีกหนึ่งจุดนะฮะสวยมากๆนะครับ โอเคก็ถือว่า คุ้มเลยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นในลังอีกใครที่จองกับผมเดี๋ยวผมจะส่งไว้ให้นะครับ ผมจะส่งให้เลยนะครับโอ้โห นี่ก็ลงยาจีวรแบบส้มๆเลยนะครับเป็นเหมือนพระบทใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเปิดลุ้นเหรียญยกลังนะครับของ เหรียญรุ่น เลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับก็คือรุ่นแรกนะฮะเลื่อนรุ่นแรกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจะได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆเขาควรจะออกตอนแรกเลยนะครับเพราะว่า ถ้าออกตอนแรกนี่คือเขาเป็นรุ่นแรกแน่จริงๆเขาก็เรียกกันนะครับว่าเลื่อนรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อได้ตรัสไว้นะครับว่ารุ่นนี้แรงแน่ๆแกพูดอย่างนี้นะ แกพูดอย่างนี้จริงๆนะครับในวันปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ใครไม่มีก็เตรียมไปหากันนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ